พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป รบกวนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆอีกต่อไปเรื่อยๆครับ วันนี้จะพามาชมการเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปประจำวันเกิด ที่คุณย่าประหยัดหยกคอยสร้างถวายวัดถ้ำสาริกากันนะครับ มีการหาเลขเด็ดกันใต้ฐานองค์พระนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปที่จะนำไปถวายวัดถ้ำสาริกา ตำบลธรรมเสน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ มีทีมงานวัยรุ่นประมาณสัก สี่ห้า คน เดี๋ยวเรากำลังจะช่วยกันขนขึ้นรถ หรือว่าเคลื่อนย้ายขึ้นรถกันเลยนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปต่อเลย ค่อยๆครับ น้ำหนักองค์พระก็ประมาณไม่ได้ชั่งนะครับ น่าจะอยู่ราวๆสักห้าสิบกิโลหลังจากเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อย ใช้เชือกมัดฐานพระให้แน่นเพื่อป้องกันการลื่นไหล จากนั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยนะครับ เดินทางไปด้วยกันสามคันนะครับ ถึงแล้วครับ ปากทางเข้าวัดถ้ำสาริกาทางด้านซ้ายมือเลยนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ มาด้วยกันสามคัน แต่ปรากฏว่าคันของเจ้าอาวาสยังมาไม่ถึง อ่า เดี๋ยวเราจอดรอกันก่อนสักครู่หนึ่ง โทรไปถามแล้วครับ อีกสักพักหนึ่งก็มาถึง เนื่องจากระยะทางไกลนะครับ จากบ้านมาวัดก็ประมาณ สามสิบ สามสิบถึงสี่สิบ กิโล แล้วก็ยังมีทางให้เลือกได้หลายทาง อ่า วิ่งกันมาไม่พร้อมกันก็คนละเส้นทาง ชมวิวบริเวณวัดไปก่อนครับ อีกสักประเดี๋ยวนะครับทางด้านเจ้าอาวาสมาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เปิดศาลาการประเรียน เพื่อที่จะเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปนำมาประดิษฐานบนศาลาการประเรียนที่เห็นในคลิปนี้นะครับ มีสถานที่จัดวางสวยงาม ตอนนี้ก็รอทีมงานมาช่วยเพิ่มอีกหนึ่งคน เนื่องจากที่มากันก็มี ผู้สูงอายุบ้างเป็นผู้หญิงบ้าง ผู้ป่วยร่างกายไม่ค่อยจะสมบูรณ์กันบ้าง ทางเจ้าอาวาสก็จัดทีมงานมาช่วยอีกหนึ่งคน ก็มีทีมงานทั้งหมดห้าคนแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรา เริ่มเคลื่อนย้ายองค์พระขึ้นด้านบนของศาลาการเปรียญกันเลยครับ ผ่านไปด้วยความเรียบร้อยดีนะครับสำหรับการเคลื่อนย้ายองค์พระขึ้นบนศาลาการเปรียญประดิษฐานอยู่ด้านหน้าขององค์พระประธานของศาลาการเปรียญเรียบร้อยและสวยงามดีมากครับ หลังจากเคลื่อนย้ายองค์พระ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย คุณย่าประหยัดหยกคล้อย เจ้าภาพ หรือผู้สร้างพระพุทธรูปถวาย ก็นั่งชื่นชม อิ่มอกอิ่มใจ กราบสักการะ พระพุทธรูป องค์ที่สร้างถวายวัด เรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวเดินทางกลับ กล่าวลาสนทนากับเจ้าอาวาส บังเอิญไปเห็นธรรมาสน์ที่ให้สำหรับพระเทศน์ก็เป็นชื่อของ คุณย่าประหยัดพร้อมพี่น้องสามคน ซึ่งอีกสองคนได้เสียชีวิตไปหมดแล้ว สร้างถวายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็เป็นการทำบุญอย่างต่อเนื่องนะครับของคุณย่าประหยัด ก็เป็นที่อิ่มอกอิ่มใจชื่นอกชื่นใจ ยังไงสำหรับภารกิจวันนี้ ก็เรียบร้อยดีเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันเลยนะครับ เดินทางกลับกันแล้วนะครับ บริเวณด้านหลังวัด ติดกับทุ่งนา ติดกับไร่อ้อย ก็วิวทิวทัศน์สวยงามพอดี วิวทิวทัศน์สวยงามใช้ได้ร่มรื่น ก่อนกลับเดี๋ยวเราเข้าไปชมถ้ำกันสักประเดี๋ยวครับ จุดนี้แหละครับ ทางขึ้นชมถ้ำสาริกาชมวิวสักประเดี๋ยวนะครับ ก่อนเข้าชมถ้ำบริเวณลานวัดนะครับ ก็กว้างขวางดีพอสมควร บริเวณหน้าถ้ำครับ เดี๋ยวขึ้นไปชมในถ้ำกันครับ ช่วงนี้ฤดูฝนนะครับ ก็จะมองดูว่าจะรกๆสักนิดนึง หญ้าจะเขียวอุดมสมบูรณ์ดี ทางขึ้นก็เป็นบันไดครับ ต้องแข็งแรงซะหน่อยนะ ทดสอบอายุได้ นี่นะครับ ด้านบนด้านในนะครับ ในถ้ำมีพระพุทธรูป สามารถเข้าไปเที่ยวชม เข้าไปกราบสักการะได้นะครับ ร่มรื่น แต่ถาวรวัตถุไม่ค่อยมากเท่าไหร่ เป็นวัดชานเมืองสักหน่อย อีกมุมหนึ่งของทางในวัดนะครับ ด้านหน้าคือกุฏิหลวงพ่อและเป็นอาคารสำหรับทำกิจกรรมพิธีต่างๆ สังเกตบริเวณวัดก็จะเรื่องถาวรวัตถุจะยังไม่มาก พระอุโบสถนี้ก็ปิดทองฝังลูกนิมิตไปเมื่อหลายปีก่อน ปัจจุบันเป็นเดือนสิงหาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังไงมาเที่ยวชมก็ได้นะครับ วัดถ้ำสาริกาเป็นวัดเล็กๆที่ไม่เจริญมาก แต่วิวสวย และที่สำคัญคือมาชมลิง มาให้อาหารลิง มาเที่ยวถ้ำเพื่อที่จะกราบสักการะพระพุทธรูปในถ้ำได้ครับ นี่นะครับบริเวณวัด ของดีโพธารามครับ จังหวัดราชบุรี เดินทางก็สะดวกนะครับ ถนนลาดยางตลอดถึงวัด มาโพธารามอย่าลืมเลยแวะมานะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย